นี่คือเส้นทางของ บ้าน คุยแต้หมู่ที่ห้าตำบลบัวแดงอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่ง เป็นเส้นทางที่ผู้ใหญ่บ้านได้คัดเลือกให้เป็น เส้นทางในการที่จะ เป็นต้นแบบในเรื่องของ การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่การปฏิบัตินะครับ ใน หลักของกิจกรรมเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับซึ่งตลอดเส้นทางที่คัดเลือก จะมีไม้ผลนะครับทั้งที่เป็นผัก นะครับผลไม้ เห็นทั้ง มะม่วงมะละกอ นะครับแล้วก็ ต้น ต้นบักเขียบภาษาไทยเรียกอะไร <laughs> ต้นว่าน้อยหน่านะครับต้นน้อยหน่านะครับแล้วก็ข้างในก็ยังเป็น ปลูกเป็นไม้ ดอกดาวเรืองนะครับที่กำลังปลูกอยู่นะครับเส้นทางนี้ต้นหม่อนนะครับต้นหม่อนนะครับ ซึ่งตลอดเส้นทางมีความ สวยงามนะครับเป็นเป็นหมู่บ้านที่ มีการปรับภูมิทัศน์ได้ได้สวยงามนะครับแล้วก็ สองข้างทางมี ไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับแล้วก็ ภายใน รั้วของหมู่บ้านก็จะมี เป็นไม้ผลตลอดนะครับอันนี้ ต้นมะยมนะครับต้นมะยมชิดนะครับ มีมะม่วงนะครับมีมีหลาย ทั้งสองข้างทางนะครับทั้งข้างจะมีต้นมะนาวฝั่งนู้นเป็นมะนาวนะครับ มะนาวมะม่วงนะส่วนมากจะเป็นมะม่วงมะยมนะครับแล้วก็ ข้างรั้วหน้าบ้านก็จะมีการปลูก อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น เป็นสมุนไพรนะครับเป็น เป็นใบเตยนะครับเนี่ยเป็นใบเตยนะครับ ที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ใบเตย อันนี้เป็นมะม่วงเป็นมะละกอนะครับ ตลอดเส้นทางนี้ที่ผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ใหญ่ประคอง ศรีบุญเรืองนะครับ ท่านเป็น ผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ได้ คัดเลือกเอาเป็นถนนเส้นหลัก ในการขับเคลื่อนกิจกรรมทางนี้มีผล ผู้คนรักกันนะครับ ตลอดเส้นทางนี้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะครับผม มีครัวเรือนตามเส้นทางนี้ประมาณ ยี่สิบ ห้าถึงสามสิบ ครัวเรือนนะครับอันนี้ต้น ต้นขนุนนะครับ ขนุนแล้วก็ ตอนนั้นก็เป็นต้น ต้นอะไรอะ <laughs> บางทีก็ จำชื่อ ต้นไม้ไม่ได้นะครับหลายหลาย ก็มีหลายชนิดนะครับ หลากหลายชนิดนะครับที่ที่ อยู่ปรากฏอยู่ใน เส้นทางอย่างนี้นะครับผม ตัวนั้นเป็นต้นลิ้นฟ้านะครับผม ต้นลิ้นฟ้านะครับ ต้นนะครับ ต้นต้นสะเดานะครับ ก็ตลอด เส้นทางนี้นะครับจะมี ทั้งที่เป็นพืชผักนะครับ เป็นผักเป็น สมุนไพรนะครับ รวมแล้วก็ ถ้าเป็นผักสมุนไพรก็ได้ส่งเสริมใน อย่างน้อยนะครับครัวเรือนหนึ่งก็ต้อง มีไม่ต่ำกว่าสามสิบชนิดนะครับผมที่กรมการนำชนได้ สนับสนุนนะครับก็คงประมาณนี้นะครับนี่คือ หมู่บ้านหลักที่ขับเคลื่อนเรื่อง กิจกรรมการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับผม ก็จะเป็นต้นแบบที่จะขยายผลไปสู่บ้านอื่นๆในตำบลต่อไปนะครับผม
รำวงรำวงปลูกผัก ปลูกผักปลูกผักสวนครัวรดน้ำพรวนดินให้ทั่วรดน้ำพรวนดินให้ทั่วปลูกผักสวนครัวปลูกถั่วฝักยาว